ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม และรวบรวมข้อมูลผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 ผู้เข้ารับการประเมิน นายโอภาส เมฆา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวาน 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวง ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวาน โดยผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาเป็นแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้เข้ากับบริบทและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีความทันสมัย ตลอดจนได้นำหลักสูตรสถานศึกษา มาวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดครบทุกกลุ่มสาระและครบทุกระดับชั้น ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน มีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมให้มีการพัฒนาข้อมูลงานทะเบียนนักเรียน งานวัดและประเมินผลการศึกษา งานเรียนรวม งานแนะแนวอย่างเป็นระบบถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการบริหารการจัดการศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่ม พัฒนาส่งเสริม สนับสนุนครูนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนยังผลการเรียนของเด็กที่พัฒนามากขึ้น 1.5 การนิเทศ กับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และการประกันคุณภาพการศึกษา มีระบบนิเทศกำกับ ติดตามประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ส่งเสริมให้มีการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนรู้ โดยยึดหลักการนิเทศแบบกัลยาณมิตร อย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง โดยให้เพื่อนครู หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้นิเทศ และผู้บริหารนิเทศครู ตามลำดับ มีการติดตาม สรุป รายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและผล 1.6 การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการพัฒนาการเรียนการสอน Active Learning นำเทคโนโลยีมาใช้ สื่อการสอนที่ทันสมัย พัฒนาบุคลากร โดยการอบรม ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะของนักเรียน สนับสนุนกิจกรรมเสริมหลักสูตร การมีส่วนร่วมของโรงเรียนในเครือข่ายที่ 11 ผู้ปกครอง ชุมชน และมีการติดตามประเมินผลปรับปรุงเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เด็กมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการมอบหมายงานให้หัวหน้างานทั้ง 4 งาน เช่นงานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา สถานศึกษามีการวิเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐาน ภาระงานครู มีการเบิกจ่ายงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใสตรวจสอบได้ ส่งผลให้การดำเนินงานของโรงเรียนมีประสิทธิภาพในการบริหารงานดังกล่าว 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง ส่งผลให้งานดังกล่าวคล่องตัวและเป็นระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน
2.3 การจัดระบบ
สถานศึกษาส่งเสริมให้สถานศึกษานำระบบดูแลช่วยเหลือมาใช้ในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาในการดูแลนักเรียน ส่งผลให้สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร สถานศึกษาได้นำหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เพื่อร่วมกันในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย ตลอดจนแผนงาน โครงการ กิจกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับแนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบล เขต 2 ให้มีความสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน และส่งให้ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนที่กำหนดไว้ ส่งผลให้เกิดการบริหารที่คล่องตัวไม่ค่อยพบปัญหา 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา มีรูปแบบนวัตกรรมในการพัฒนาสถานศึกษาและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน จัดการเรียนการสอนที่ปฏิบัติจริง เช่นการจัดการเรียนแบบ Active Learning การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียน ส่งผลทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน และได้มีปฏิสัมพันธ์ในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดทำแนวทางแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินการตามแนวทางแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินการตามแนวทาง ส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณได้รับหลายแสนบาท ส่งผลทำให้มีงบประมาณที่นอกเหนือจากภาครัฐ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา
จัดสรรให้มาใช้ในการบริหารงาน
สถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับสถานศึกษาในเครือข่ายที่ 11 และสถานศึกษาอื่น ๆ ผู้ปกครอง ชุมชน เช่น มีการจัดประชุมผู้ปกครอง ก่อนเปิดภาคเรียนทุกภาคเรียนและประชุมร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อหาแนวทางการดำเนินงานร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลทำให้มีเครือข่ายที่เข้มแข็งในด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
5 ด้านการวิชาการ
5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมพัฒนาตนเอง โดยเข้าอบรมหรือร่วมกิจกรรมตามแผนที่กำหนด และเข้าร่วมกระบวนการเรียนรู้แลกเปลี่ยน PLC เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาองค์กรให้เกิดประสิทธิภาพต่อไป 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้นำผลจากการพัฒนาตนเองลงสู่สถานศึกษา และมีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเกิดความตระหนักและมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพของตนเอง ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยการเรียนรู้จากการอบรม การปฏิบัติงาน มีผลต่อไปยังผู้เรียน เช่นการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ผู้ปกครอง ครู ศึกษานิเทศก์ เครือข่ายทางการศึกษา ส่งผลทำให้เกิดการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนในสถานศึกษาต่อไปคุณภาพผู้เรียน
6 ประเด็นท้าทายในการพัฒนา
ครู และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวานดำเนินงานมาตรการสถานศึกษาปลอดภัย มุ่งเน้นให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างยั่งยืน โดยเน้นมาตรการ 3 ปะ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม ดังนี้ 6.1 วิธีดำเนินการ การป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา อุปสรรค หรือความไม่ปลอดภัย ต่อนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการสร้างมาตรการป้องกันจากปัจจัยเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นทั้งในและนอกสถานศึกษา การปลูกฝัง ดำเนินการเกี่ยวกับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ จิตสำนึก และเจตคติที่ดี และการสร้างเสริมประสบการณ์เพื่อให้เกิดทักษะในการป้องกันภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา การปราบปราม การดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหา การช่วยเหลือเยียวยา ฟื้นฟู และดำเนินการตามขั้นตอนตามระเบียบของกฎหมาย 6.2 ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพครู และสถานศึกษา 1 เชิงปริมาณนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาความคุ้มครองดูแลให้มีความปลอดภัยร้อยละ 95 2 ครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีความมั่นใจและความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ร้อยละ 95 2 เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวานมีแผนเสริมสร้างและแผนเผชิญเหตุเพื่อความปลอดภัยตามบริบทของโรงเรียน
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน